What a Dream Come True เรื่องฝันฝันของคนธรรมดาที่จะจุดประกายในใจทีละน้อย จนกว่าคุณจะได้เริ่มทำตามฝัน
จำได้เลยวันนั้นคือวันเกิดปะป๊าจะมีอะไรไม่พร้อมก็ตามแต่เรา
ใช่
อืม
ต้องเปิดวันนี้แล้ว อะไร
ก็คือไม่พร้อมเลยสัก
อืม
เออใช่
อย่างเลยค่ะวันนั้น
วันที่เปิดมีพนักงานกี่คนคะ
ไม่มี
สอง คน
สองคน
โอ้โฮ ตอนนั้นมันไม่มีคนเข้าร้านเราเลยเนาะ
ใช่ จำได้ว่ามีวันหนึ่งขายแบบลาเตได้แก้วเดียว
แก้วเดียว
อย่างงั้นน่ะค่ะ
อืม แขกรับเชิญวันนี้นะคะ เชื่อว่าทุกคนจะยังไม่เคยเห็นเขาออกสื่อที่ไหนแน่นอนนะคะ เพราะว่าเขายังไม่เคยไปค่ะ แล้วก็แต่ว่าถ้าเกิดว่าเปิดรูปขนมให้ดูอย่างเงี้ยค่ะ เชื่อว่าสายขนมอ่ะน่าจะรู้จักแล้วก็คุ้นเคยเป็นอย่างดีเนอะ แล้ววันนี้เราก็อยู่กับคุณเฟิร์นแล้วก็คุณฟรอยค่ะ เย้ ก็คุณเฟิร์นกับคุณฟรอยนะคะ มาจากร้าน Goutes นะคะ ร้านขนมร้านดังย่านราชพฤกษ์ ถ้าฟังชื่อร้านแล้วยังไม่คุ้นอ่ะ คิดว่าอาจจะเพราะว่าไม่รู้ว่ามันออกเสียงว่าอะไร แต่พอจริงๆแล้วมันเป็นภาษาฝรั่งเศสใช่ไหมคะ
ใช่
ก็วันนี้อยากจะเชิญเฟิร์นกับฟรอยนะคะ มาเล่าความเป็นมาของร้านให้ฟังด้วยกันค่ะ คำถามแรกเลยแล้วกันค่ะว่ากว่าร้านเฟิร์นกับฟรอยจะมาถึงวันเนี้ยเป็นภาพจำได้อะแบบเริ่มมายังไงบ้างคะ
ตอนที่เริ่มใช่ไหมคะ คือตอนที่เริ่มเนี่ยเริ่มมาจากเฟิร์นอะ มันเป็นความฝันของเฟิร์นอยู่แล้วว่าแบบ เออเฟิร์นอะอยากเปิดร้านขนม
อืม
แต่ทีเนี้ยด้วยความที่เราก็มีแค่ความรู้แบบทางด้านขนมเนาะ เพราะเราก็แบบพยายามศึกษาด้านนี้มา แต่ว่าในการจะทำร้านอะ เฟิร์นรู้สึกว่ามันไม่ใช่แค่เรื่องขนมอย่างเดียวอะไรเงี้ย
อืม
มันก็คือต้องแบบ marketing ด้วยแบบ branding ด้วยอะไรเงี้ย น้องสาวเฟิร์นก็คือจบแบบ Product Design มา
ใช่
ก็เลยแบบช่วยดูในเรื่องของแบบ branding packaging อะไรต่างๆ
อืม
แต่ก็คือสายที่จบมาจะเป็น Product Design ใช่ไหมคะ
อืม
มันก็จะไม่ได้เรียนลงลึกเรื่องของ Branding ขนาดนั้นนะคะ แต่ว่าก่อนหน้านี้มีได้ไปแบบทำงานที่ เอส แอนด์ พี Cake Studio
อืม
ก็คือมันจะเป็นเกี่ยวกับทำเค้กทำขนมอะไรอย่างนี้เหมือนกัน ก็เลยได้ความรู้จากที่นั่นมา ใช่
อืม
แล้วก็เอามาประยุกต์ใช้ แล้วก็ก่อนหน้านี้ทำ
อืม
web design ก็แบบคล้ายๆกัน ก็เลยเอามาใช้ด้วยค่ะ ใช่
แล้วจริงๆก่อนหน้าเนี้ยเฟิร์นเข้าวงการขนมมาได้ไงคะ
ต้องเท้าความไปก่อนว่าตั้งแต่ม.เฟิร์นอะรู้ตัวเองว่าตัวเองชอบทำขนม คือตั้งแต่มหนึ่ง
อื
เพราะว่าเหมือนอะ
ม
เราโตมาในแบบอยู่กับญาติที่เขาแบบเหมือนทำขนมทำอาหารตลอดเวลาอะไรประมาณนั้นนะคะ แล้วเราก็เหมือนซึมซับจุดนี้ เสร็จแล้วหลังจากนั้นเราก็เหมือนเราก็พยายามศึกษาแบบเกี่ยวกับขนม
อืม
เอิ่ม ด้วยตัวเอง
อืม
จุดที่ทำให้เรารู้สึกว่าเราแบบชอบทำขนม ก็คือตอนที่เรารู้สึกว่าเราอยากทำให้มันอร่อยอะไรประมาณนั้นนะคะ
ตั้งแต่แบบมหนึ่งมสองอะไรอย่างเงี้ยเลยใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่ๆคือตอนนั้นก็พยายามแบบเริ่มทำโดยที่ตอนนั้นพื้นฐานแบบเบสิกเราก็คือยังไม่มีไม่เข้าใจศาสตร์แบบ
อืม
เพราะจริงๆขนมมันคือวิทยาศาสตร์ประมาณนึงเนาะ
อืม
ใช่ๆ
เมนูแรกๆนี่ทำอะไรคะ
เฟิร์นจำได้ว่าเค้กก้อนแรกที่เฟิร์นทำคือ butter cake
อื
ใช่ แล้วตอนนั้นคือเขาอะก็ไม่ได้บอกว่าเอาเนยไปทำอะไร
ม
เฟิร์นก็คือเอาไปละลาย
เออ ค่ะ
ใช่อะไรอย่างเงี้ย คือ คือตอนนั้นเท้าความกลับไปก็ตลกดี แล้วก็แบบขอแม่ซื้อเตาอบอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ตอน ตอนแรกแม่ก็แบบเหมือนจะไม่ให้
อืม
ใช่ แล้วก็เหมือนแบบไปขอแบบขอเถอะ <chuckles>
ใช่ แต่ว่า
ใช่
ก็ได้กินขนมเจเฟิร์นมาตั้งแต่
ตั้งแต่เล็ก
ตั้งแต่ยังไม่อร่อย
ตั้งแต่ประถม <chuckles>
ตั้งแต่ยังไม่อร่อย <laughs>
ตอนนี้อร่อยหรือยังคะ
ตอนนี้อร่อยแล้วค่ะ
<chuckles> ก็เมื่อกี้บอกไปแล้วว่าอย่างฟอยเรียนจบ Product Design แล้วของเฟิร์นเรียนจบอะไรมา
คือจริง ๆ ตัวเฟิร์นอะจบ เอ่อ ภาษามา ก็คือเหมือนศิลปศาสตร์
อืม
จริง ๆ คล้าย ๆ เหมือนอักษร ใช่ เฟิร์นจบที่ธรรมศาสตร์มาค่ะ
อืม
แล้วก็เหมือน เอ่อ เฟิร์นอะเหมือนได้มีโอกาสไปแลกเปลี่ยนตอนสมัยมัธยมเนาะ แล้วตอนนั้นก็คือเราเรียนสายแบบเอกฝรั่งเศส
อืม
อะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยเหมือนตัดสินใจ
อืม
เออ แบบอยากไปฝรั่งเศส อะไรอย่างเงี้ย แล้วจุดที่ทำให้เรารู้สึกว่า เออ เราชอบขนมมาก ๆ คือจุดที่เราแบบไปอยู่ที่นู่น แล้วเราเห็นแบบเค้กที่เป็นเหมือนแบบ art piece อะ
อืม
เออ แล้วคือตอนนั้นเฟิร์นว่าบ้านเรามันยังไม่ได้แบบขนมวงการขนมยังไม่ได้มีเยอะขนาดนั้น
ยังไม่มีขนาดนั้นอืม
อะไรเงี้ย เห็นแล้วเราก็รู้สึกว่า เฮ้ย เราอยากทำสิ่งนี้ เราอยากมาเรียนที่นี่อีกครั้งแบบมาเรียนเกี่ยวกับขนมจริง
อืม
ๆ อะไรประมาณนั้น
อืม แปลว่ารอบแรกที่ไปเรียนแลกเปลี่ยนก็คือเรียนเหมือนมัธยมทั่วไปเลยหลักสูตร แต่ว่าไปแลกเปลี่ยนเอาภาษา
ใช่ๆ ใช่ ๆ แบบนั้นเลย
แล้วได้ภาษาเลยเปล่าคะ?
จริง ๆ ตอนนั้นก็ถ้าเทียบกับตอนไป ก็คือตอนไปเหมือนเราได้แค่แบบ
อืม
Bonjour แบบแค่ สาม คำอะตอนกลับก็คือเราสามารถสื่อสารได้
อืม อืม
ใช่
แล้วเหมือนพอเฟิร์นเรียนจบมัธยมแล้วก็ต่อมหาลัย แล้วตอนมหาลัยเนี่ยก็คือว่ามีความฝันว่าอยากไปฝรั่งเศสอีกรอบใช่ไหมคะ?
ค่ะ ใช่ คือเหมือนจริง ๆ ที่เลือกธรรมศาสตร์ตอนนั้นน่ะ เป็นเพราะว่า เอ่อ เราอะเหมือนมีพี่ที่รู้จัก แล้วเขาแนะนำว่า เออ เนี่ย ถ้าธรรมศาสตร์อะมันจะมีแบบโครงการแลกเปลี่ยน
อืม
ตอนอยู่ประมาณแบบปี สาม อะไรอย่างเงี้ย เราสามารถไป เอ่อ ฝรั่งเศสได้อีกนะ อะไรเงี้ยด้วยงบที่แบบถูกด้วย
อืม
อะไรประมาณนั้นน่ะค่ะ
อืมอยากให้บอกเลยค่ะว่าถูกนี่คือเท่าไร?
ถูกมาก เพราะปีหนึ่งเฟิร์นจ่ายไปตอนนั้นคือ อืม แสนแปด ใช่
แล้วก็นอกนั้นก็จะเป็นค่าใช้จ่ายที่มีที่นู่นแล้ว
ก็คือ นอกนั้นเป็นค่าใช้จ่ายใช่ ก็คือค่ากินของเรา อะไรอย่างเงี้ย
อืม
แสนแปด นี่คือรวมค่าเรียน แล้วก็ค่าที่พัก
อืม
ไปถึงที่นู่นเรายังสามารถแบบขอเงินสนับสนุนจากรัฐบาลที่นู่นได้อีก อะไรอย่างนั้นน่ะค่ะ
อืม อันนี้เป็นเวลากี่ปีคะ?
ซึ่ง ประมาณปีหนึ่งค่ะ
อืม แล้วกว่าจะสอบเข้าไอ้โครงการเนี้ยมันต้องทำอะไรบ้างเผื่อมีคนสนใจ <chuckles>
คือจริงๆเฟิร์นน่ะไม่มั่นใจว่าตอนเนี้ยแบบมันเป็นประมาณไหน แต่ว่าตอนปีเฟิร์นน่ะมันก็คือเหมือนต้องได้เกรด
อืม
สาม ขึ้นไป แล้วก็เหมือนเราต้องไปสมัคร
อืม
แล้วก็เหมือนแข่งกับแบบเพื่อนที่เขาสมัครมาด้วย ด้วยด้วยกัน
อืม
ประมาณนั้นน่ะค่ะ
หลักสูตรที่ไปเรียนเป็นอะไรนะคะ?
หลักสูตรที่ไปเรียนตอนนั้นเป็นเหมือนคล้าย ๆ เหมือนภาษาเลยค่ะ
อ๋อก็คือเรียนภาษาอีกรอบอืม
แบบเรียนภาษาเลยใช่เหมือน เหมือนเป็นในศูนย์สถาบันภาษาของมหาลัย อย่างงั้นน่ะค่ะอืม
แล้ววันที่แบบได้กลับไปฝรั่งเศสอีกรอบรู้สึกไงบ้าง? <chuckles>
เรารู้สึกมั่นใจว่าเราต้องกลับมาที่นี่อีกครั้ง แบบมาทำขนมจริง ๆ แบบไม่ใช่มาเรียนภาษาแบบอะไรแบบนี้แล้ว
อืม
อะไรแบบนั้นน่ะค่ะ
อืม อย่างอย่าง
คิด
อา อย่างเฟิร์นไปอย่างเงี้ย คือไปทำงานได้เปล่า?
แต่ อย่างของเฟิร์นไปเรียนล่าสุดที่เฟิร์นไปเรียนทำขนมจริง ๆ อะไรอะค่ะ คือสามารถทำงานได้
อ๋อ คือนอกจากไปเรียนภาษายังมีอีกรอบที่ไปเรียนทำขนม
ใช่ ใช่คือเฟิร์นอะไปเรียนมาทั้งหมด สามรอบ
อ๋อโอเค
ใช่ก็คือมีล่าสุดเนี่ย ก็คือที่ไป ก็คือไปเรียนทำขนมจริง ๆ จัง ๆ เลย
แล้วตอนที่ไปฝรั่งเศสรอบ สอง เฟิร์นได้ทำขนมที่นู่นเลยไหมคะ?
คือจริง ๆ ไม่ได้ทำเป็นแบบเป็นจริงเป็นจังแต่ว่าก็แบบหมายถึงว่าทำ
อืม
หมายถึงว่ามีครัวทำเล่น
เล่น
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อื
แล้วตอนมัน
ม
ตอนนั้นเหมือนเรามีแบบ Host Family เนาะ เราก็เหมือนแบบ เหมือนเป็น แอกทิวิตี ที่เราสามารถทำร่วมกับเขาได้ อะไรอย่างเงี้ยก็ขนมด้วย
อื
อาหารไทยด้วย
ม
อะไรแบบนี้ค่ะ
พอไปอยู่ที่นู่นจริงระหว่างทำขนมที่นี่กับที่นู่นน่ะมันต่างกันไงบ้าง?
เฟิร์นคิดว่าจริง ๆ สำหรับเฟิร์นอะมันต่างกัน เพราะว่า
อืม
เรื่อง เอ่อ equipment เนาะ หมายถึงว่าอุปกรณ์ที่ใช้ทำ
อืม
อะไรอย่างเงี้ย คือการที่มีอุปกรณ์พร้อมอะ
อืม
เฟิร์นว่ามันมีเปอร์เซ็นต์ที่จะทำให้ขนมเรามัน success
อืม
ได้แบบ เยอะกว่าที่แบบเราไม่มี อะไรอย่างเงี้ย
แล้วพวก ingredient ของเขาด้วยไหม มันน่าจะแบบ
ใช่ๆ
เลิศมาก
เลิศ เลิศ แบบมีให้เลือกเยอะมาก
<chuckles>
แบบเนยก็คือแบบจากแคว้นนี้ แคว้นนี้ แคว้นนี้ อะไรอย่างนั้นน่ะค่ะแต่เฟิร์น
อืม
เออ เฟิร์นชอบ เฟิร์นชอบไปเดินเล่นแบบซูเปอร์มาร์เก็ต
<chuckles>
อะไรอย่างงั้น
แล้วตอนที่ไปเรียนที่นู่นอะ culture ของที่นู่นเป็นไงบ้างคะ แบบ
คือเฟิร์นว่า
ฝรั่งเศส
culture ที่เฟิร์นเจอแล้วช็อกสำหรับเฟิร์นคือด้วยความที่เฟิร์นไม่รู้ว่าทุกคนเป็นไหม
อืม
แต่ว่าความเป็น Asian ของเราคือ
อืม
ด้วยเราคิดอะไรอะ เราจะไม่กล้าพูดออกไปแบบที่เราคิดขนาดนั้นน่ะคือบางทีเราบอกว่าได้
อืมๆ อืม
แต่จริง ๆ แล้วในใจเราอาจจะไม่ได้ก็ได้ อะไรอย่างเงี้ย
อืมจริงคนไทยเป็นเกือบทุกคน
ใช่ๆใช่
ใช่
ๆ เฟิร์นรู้สึกว่าเป็น แล้วก็ตอนนั้นที่อยู่กับ
อืม
Host แล้วมีปัญหา ก็คือเรื่องนี้นี่แหละ
อืมอืม
อะไรอย่างเงี้ย คือบางทีเราบอกว่าแบบเหมือนเวลาฝรั่งพูดมากับเรา แล้วเราแบบถามเข้าใจไหม อะไรอย่างเงี้ย เราก็จะเข้าใจ
อืม
ๆ แต่จริง ๆ แล้วบางทีเราอาจจะไม่ได้เข้าใจใช่
ไม่เข้าใจ อื
เฟิร์นว่านั้นเป็น culture shock สำหรับเฟิร์น
ม อืมแล้วระหว่างเรียนทำขนมรอบ
นั้น
สาม กับเปิดร้านนี่อะไรเกิดก่อนกันคะ?
เรียนทำขนมก่อน แล้วหลังจากนั้นเฟิร์นก็กลับมาได้ประมาณปีหนึ่ง
อืม
ก็คือเป็นช่วงโควิดเนาะ
อื
เออ แล้วก็เปิดร้าน
ม แปลว่ารอบ สาม ที่ขอไปเรียนทำขนมอะ คือที่บ้านโอเคใช่ไหม?
ก็คือเหมือนดีลกันมาไว้ตั้งแต่แรกอยู่แล้วว่า โอเค
อ๋อ
แม่ขอจบปริญญาตรีนะ
อืม
ใช่ ถ้าจบปริญญาตรีเนี่ย หลังจากนั้นเฟิร์นอยากทำอะไร เฟิร์นทำเลย
อืม แปลว่าจริงๆตอนที่เฟิร์นขอทำขนมอะ
ฟอยก็จะรู้ดี
ขอตั้งแต่ก่อนจบ ป.ตรีแล้ว แต่แม่บอกว่า
ใช่
ให้เรียนป.ตรี
ใช่
ใช่
ใช่ใช่
ก่อน อ
ตื
ม
อนนั้นเขาจะเหมือนแบบ เฟิร์น เฟิร์นว่าเหมือนผู้ใหญ่หลาย ๆ ท่านเขาคงแบบเหมือนมี mindset ว่าแบบ คือทำขนมมันเป็นวิชาชีพเนาะ เฟิร์นว่า
ใช่ เป็นวิชาชีพ
มันเป็นวิชาชีพ แล้วเขาก็จะมองว่าแบบ อ้าว แล้วถ้าวันหนึ่งเกิดไม่ชอบทำขึ้นมาล่ะ
อืมเกิดไปไม่รอดเลยอืม
เออแล้ว เกิดไปไม่รอดล่ะ แล้วอย่างงี้เฟิร์นจะมีวุฒิอะไรไปสมัครงาน หรือไปทำงานอื่น
อืม
ๆ อะไรอย่างนั้นน่ะค่ะ
อืม แปลว่าพอจบ ป.ตรีปุ๊บ ก็คือขอไปต่อเลยเปล่า?
ใช่ ก็คือ ถ หลังจากจบ ป.
ทันที
ตรี ก็เลย คือ คือได้ ขอได้ไป
อ๋อ
ใช่
แล้วที่นู่นเฟิร์นเรียนอะไรนะ หมายถึงว่า
ตอน
ลองแนะนำคอร์สนิดหนึ่ง
เออ คือโรงเรียนที่เฟิร์นไปเรียนอะ มันเป็นสำหรับคนที่เหมือนอยากเปลี่ยนสายงานก็คือจากสมมุติว่า
อืม
ชาช่าอยากแบบ อยากไป เคยเป็น สมมุติเป็นหมอ แล้วอยากอยู่ดี
อืม
ๆ มาอยากเรียนทำขนม อะไรเงี้ยอันเนี้ยก็คือจะเหมาะ
อืม
เพราะว่ามันจะเป็นหลักสูตรแบบเรียน ห้า เดือน แล้วก็ฝึกงานอีก
อืม
ห้า เดือน
อืม
ใช่
แล้วระหว่างนั้นฟรอยด์ทำอะไรอยู่ที่ไทยคะ?
ตอน ตอนนั้นเฟิร์นน่าจะแบบเป็น web designer อยู่ ใช่ อยู่ที่แบบ
อ๋อ
ใช่
เอเจนซีหนึ่ง
อ๋
ใช่ค่ะ
ใช่
อ
ก็คืออยู่ที่ไทย
ก็คือฝึกปรือวิชาอยู่
ใช่
ใช
รอเจเจกลับ่มา
ๆ
ใช่ รอเจเจกลับมา <chuckles> ทำไปเรื่อย
<chuckles> แล้วตอนที่แบบ ทำงานที่นู่นเรียนไปด้วยใช่ไหมคะ ทำ สอง อย่างพร้อมกันเป็นไงบ้าง?
ใช่คือเหมือน คือเหมือนตอนนั้นน่ะ ด้วยความที่ว่าแบบ คือสิ่งที่เฟิร์นคิดตอนนั้น คือเหมือนปีเดียวที่เฟิร์นสามารถใช้ชีวิตอยู่ที่ฝรั่งเศสได้ อะไรเงี้ยเฟิร์นก็รู้สึกว่าอยากใช้แบบให้มันคุ้ม
อืม คุ้มค่าที่สุดอืม
ใช่ ๆ
ตอนที่พี่เฟิร์นไปเรียนอะค่ะ ฟอยกับแม่ก็ไปส่งพี่เฟิร์นด้วยเหมือนกัน
ใช่
ก็หมายถึงว่าไปอยู่ที่นู่นด้วยแป๊บหนึ่ง
ที่ ใช่ไปอยู่ที่นู่นแป๊บหนึ่ง
ใช่ไปอยู่ด้วยช่วงช่วงหนึ่งใช่
อืม
แบบไปนอน แม่ก็คือไปนอนรอแบบหลังจากเฟิร์นเรียนทำขนม อะไรอย่างเงี้ย
โอ้ น่ารักมาก
ใช่แต่ว่าเป็นเมืองที่น่าอยู่มากค่ะ
ใช่
เพราะว่ามันแบบเงียบ
อืม
ๆ นิดหนึ่ง มันไม่ได้อยู่
ไปอยู่เมืองไหนนะคะ?
เฟิร์นน่ะไปอยู่เมืองชื่อว่า Rouen ก็คือมันจะอยู่ประมาณสัก สาม ชั่วโมงจากปารีส ประมาณนั้นค่ะ
ก็คือเป็นเมืองที่แบบดังเรื่องทำขนมเงี้ยเหรอคะ?
ใช่ คือ คือเฟิร์นอะ ด้วยความที่เมืองที่เฟิร์นไปเรียนอะมันอยู่ในแคว้นนอร์มองดีเนาะ
อืม
แล้วช่วงที่เฟิร์นไปเรียน กลับไปเรียนฝรั่งเศสรอบที่ สอง อะ คือเฟิร์นไปอยู่เรียนในแคว้นนี้
อืม อืม
แล้วกลายเป็นว่าเฟิร์นก็เลยเหมือนไป research เหมือนไปถามคนที่รู้จัก อย่างเงี้ยว่าแบบ เฮ้ย ในแคว้นนี้มันมีโรงเรียนทำขนมที่ดี ๆ ไหม อะไรอย่างเงี้ย
อืม
เออ เราก็เลยเหมือนได้ insight มาว่าแบบโรงเรียนเนี้ยเหมือนบุคลากร แบบอาจารย์ อะไรเงี้ย คือเขามีคุณภาพ แล้วก็เป็นพวกแบบ
อืม
MOF ก็คือ MOF เหมือนเป็นคนที่แบบเหมือนแข่งแบบอันดับแบบต้น ๆ ของฝรั่งเศส อะไรประมาณนั้นน่ะค่ะ
อืมตัวตึงของฝรั่งเศสอืม
ใช่แบบตัวตึงใช่ เป็นเชฟที่แบบผ่านแบบมาหลายสนาม อะไรประมาณนี้ ก็เลยรู้สึกว่า เออ
อืม
งั้นที่นี่แล้วกัน อะไรอย่างเงี้ย
แล้วเฟิร์นเคยเล่าให้ชาฟังว่าแบบตอนไปเรียนก็คือทำงานด้วยใช่ไหมคะ ได้ทำหรือเปล่านะ?
ใช่คือจริง ๆ อะได้ทำ
อืม
เพราะว่ามันเป็นเหมือน เอ่อ เหมือนคล้าย ๆเหมือนคอร์สเป็นบังคับว่า
คอร์สอยู่แล้วอื
เหมือนเราจะต้องหาร้านในฝรั่ง
ม
ขนมในฝรั่งเศสอะทำประมาณ ห้า เดือน อะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าด้วย
แล้วตอนนั้นก็เลยแบบ upskill เลยหรือเปล่า เรียนไปทำงานไป
ใช่ คือเรารู้สึกว่าเรา upskill นะคะ แต่ว่าเหมือนด้วยความที่พอเราไปในแบบฐานะแบบเด็กฝึกงานของที่นู่น
อืม อืม
อะไรอย่างเงี้ย กลายเป็นว่าเขาก็เลยไม่ได้มอบหมายงานที่มันแบบยากจริงจังให้เรา
จริงจังอืม
อะไรแบบนั้น เออ แต่เฟิร์นว่าเฟิร์นมาได้ upskill จริง ๆ คือตอนเปิดร้านนี่แหละ มาเราต้องทำแบบสวมหมวกหลายใบในเวลาเดียวกัน อะไรประมาณนั้นน่ะค่ะ
อืม แล้วพอเรียนจบแล้วไงคะ กลับมาเปิดร้านเลยไหม หรือว่า
ใช่ คือตอนนั้นน่ะเฟิร์นก็เหมือนคุยกับฟอย แต่ก็ยังรู้สึกว่าตัวเองอะเหมือนยังเก่งไม่พอที่จะเปิดร้าน เหมือนเรารู้สึกว่า
อืม
เฮ้ย เราเพิ่งเรียนทางด้านขนมจบมาได้แค่แบบปีเดียวเอง
อืม
เรารู้สึกว่า เฮ้ย มัน เราอยากไปหาประสบการณ์ที่อื่น ๆ ก่อน อะไรอย่างเงี้ย ตอนนั้นเหมือนเราก็เลยไปสมัครแบบเป็นเชฟอยู่ที่หนึ่ง
อืม
ร้านขนมที่หนึ่ง อะไรอย่างเงี้ย
ที่ฝรั่งเศสหรือเปล่า
ที่ที่ไทยตอนนั้นเรากลับมา
อ๋อที่ไทย
เพราะว่า ม เราจำเป็นจะต้องกลับมา เพราะมันติดช่วงโควิด
โควิดก็คือเขาบังคับ
ใช่
ก็คือไม่ได้ฝึกงานที่
กลับ อืม
ใช่ ก็คือฝึกไม่ครบด้วยตอนนั้น
อ๋อ ฝึกไม่ครบ
ใช่มัน กหลักสูตรมันคือ ห้า เดือน แต่เฟิร์นทำได้ประมาณสัก สาม สามสี่ เดือนประมาณเนี้ย
อืม
แล้วช่วง เป็นช่วงที่เหมือนประเทศกำลังจะปิดแล้วอะ
ไฟบังคับว่าต้องกลับอืม
ไฟบังคับว่าเฟิร์นจะต้องกลับใช่ ๆ ๆ
แต่เห็นเฟิร์นบอกว่าจริง ๆ เหมือนไปสมัครงานที่หนึ่งที่จะทำฟรีใช่ไหม?
ใช่ ใช่ คือตอนนั้นน่ะเฟิร์นจำได้แม่นเลย
อืม
มันคือ หนึ่ง วันก่อนที่เขาจะประกาศแบบน็อกดาวน์แบบประเทศอะ
อืม ล็อกดาวน์อืม
ใช่ คือเฟิร์นน่ะเหมือนไปดีลกับร้านอาหาร Michelin ที่เมืองที่เฟิร์นอยู่แล้ว แล้วเขาก็แบบ
อืม
โอเค ถ้าพรุ่ง ถ้าไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงอะ ก็คือมาเริ่มงานได้เลยนะ อะไรอย่างเงี้ยซึ่งเฟิร์นก็โอเค
อืม
happy แล้ว เพราะรู้สึกว่าเดี๋ยวเราจะอยู่นี่แหละ เดี๋ยวเราจะแบบ
อืม
manage เวลาเอา เพราะว่ามันคือเฟิร์นต้องทำงานทั้ง สอง ที่ แล้วก็เป็นช
เรียกว่าไม่ได้นอน ทำงานสอง
ใช่
ใช่
ที่ Michelin อีก
ใช่ ตอนนั้น
หนึ่ง
จริง ใช่ ตอนนั้นก็คือเหมือนถามตัวเองเหมือนกันนะ แบบตอนระหว่างทางกลับบ้านว่าแบบเราจะทำได้จริง ๆ เหรอ อะไรอย่างเงี้ย แต่ก็
อืม
ไม่เป็นไรเดือนเดียว อะไรอย่างงั้นน่ะค่ะ
แล้วตอนที่ยังไม่ทำ
ใช่
Michelin คือยังไม่ได้ทำ นอนกี่ชั่วโมงคะ?
คืองานที่นู่นน่ะ คือเขาให้ฝึกงานก็จริง แต่ว่าเขาให้เราเริ่มงานคือตี ห้า
อืมสายเบเกอร์อืม
แต่ก็จะเลิกแบบประมาณใช่สองสาม โมง อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็จะเหมือนแบบเป็นช่วงเช้าเนาะที่เราได้ใช้ชีวิต
อืม ค่ะ
ที่เราต้องทำงาน
แล้วก็หลังจากนั้นก็ไปอีกงานหนึ่งเหรอ?
หลัง หลังจากนั้น คือตอนนั้นเรายังไม่ได้ทำ แต่แบบใช่
อ๋อ ก็คือเกือบจะได้ไปอีกงาน <chuckles>
ใช่ เกือบจะได้ไปอีกงาน เพราะว่าอีกงานมันคือต้องเริ่มเหมือนเริ่ม หก แล้วก็ไปเลิกเที่ยงคืน ประมาณนั้นน่ะ
อื
อื
ใช่
ม
ม แต่บอกไว้เลยนะสายเบเกอร์ที่ชาเจอทุกคนอย่างงี้หมดอะ
ๆ
เริ่มงานตี ห้า เริ่มงานตี สี่
ใช
ใช่
่
ไม่มีตีห้า
เริ่มเช้ามากค่ะ
นี่น่าจะเลตสุดแล้ว <chuckles>
ใช่ ๆ แบบนั้นเลย
พอ เจ็ด โมงเขามากินขนมปังกันแล้วหรือเปล่า ต้องอบเสร็จ
ใช่
proof เสร็จ <chuckles>
ใช่ แล้วยิ่งแบบครัวซองมันใช้เวลาแบบ proof นานไงแบบสอง
อืม
สาม สี่ ชั่วโมง
อืม โอเค แล้วพอโดนแบบว่าให้ต้องบังคับกลับมาประเทศไทยแล้วเฟิร์นทำไงต่อคะ?
คือเฟิร์นว่าตอนนั้นมันจะมีจุดที่แบบพอเราคิดว่าเรายังไม่เก่ง เรายังไม่พร้อม อะไรอย่างเงี้ย เราก็เหมือนคุยกับน้องว่าแบบโอเคเรา
อืม
hold เอาไว้ก่อน แบบเฟิร์นอยากแบบรอจุดที่เฟิร์นพร้อมกว่านี้ อะไรอย่างเงี้ย
อืม โฮ เรื่องการเปิดร้าน
ใช่ ๆบวกกับแบบช่วงโควิดด้วย
อืม
อะไรอย่างเงี้ย ก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ย
อืม
อาจจะยังเป็นช่วงที่ไม่เหมาะ อะไรอย่างเงี้ย แล้วเราก็ hold เอาไว้เรื่อย ๆนาน
กี่เดือนคะ
โอ้โฮ เป็น
เป็นปี
สองปีได้อยู่นะสอง
แต่แต่
ปี
แต่ระหว่างนั้น ก็คือพี่เฟิร์นกับฟอยก็คือพยายามทำขนมเองที่บ้าน
ใช่ เฟิร์นก็
อืม
อาจจะไม่ได้
คือเหมือนดี พาร์ต ของเฟิร์นคือเฟิร์น อาร์ แอนด์ ดี เนาะ อาร์ แอนด์ ดี ขนมส่วนฟอยก็จะแบบนั่งวาง
อืม
branding เลือกแค่เลือกสีแบบเห็นสีเขียวที่เห็นกัน
อืม
อย่างเงี้ย ก็คือล
เฉดที่สวยมากนะคะ Goutes
ใช่เลือกกันนานมาก ฟอยแบบดูเยอะมาก เพราะว่า
อืม
ส่วนใหญ่จะไม่ค่อยมีร้านขนมทำเป็นสีเขียว
อืม
ใช่ เพราะว่าส่วนใหญ่ก็จะแบบร้านสลัด อะไรอย่างงั้นน่ะ
เออ ใ
ใช่
ใช่มันก็เลยมีความยากประมาณหนึ่งว่า
ช่ ๆ ๆ
ทำยังไงให้มันเป็นเขียวที่ represent ความเป็นร้านขนม อะไรอะ
อืม
อืม ใช่
ที่บอกว่า โฮ ร้านไว้แบบเป็นปีเนี่ย ก็คือมีตัวร้านแล้วหรือเปล่า หรือว่า โฮ แบบไอเดีย
ตอนนั้นเหมือน ตอนนั้นเรา ไอเดียเนี่ยเราไม่ได้ hold เพราะเรายัง
อืมคิดอยู่เรื่อยๆอืม
work out ใช่คิดเรื่อย ๆ แต่ตอนนั้นคือเรา hold ตัวแบบ exterior แล้วก็ interior ของร้าน แบบหมายถึงว่า
อื
บิล
ม
แบบช่างรับเหมาเอาไว้
อืม เหมือนทำแค่โครงสร้างทิ้งไว้
อืม
อย่างงั้นน่ะค่ะ
อืม
ยังไม่ได้ อินทีเรีย อะไรเพิ่ม
อืม
แล้วก็อยู่ในจุดที่เราก็รอพร้อม รอพร้อม อะไรอย่างเงี้ย จน จนเรารู้สึกว่าไม่ได้แล้ว เราต้องหาเงินแล้ว เราก็เลยคุยกับฟอย อะไรอย่างเงี้ย เฟิร์นว่าเฟิร์นกับฟอยน่าจะได้เรียนรู้กันจากเหตุการณ์ครั้งนี้ คือเฟิร์นรู้สึกว่าถ้าจะรอพร้อมอะมันไม่มี
มันไม่มี มันไม่มีคำว่าพร้อม
ไม่มีจริงๆ
มันไม่มีคำว่าพร้อม อันนี้จริง ๆ เลยนะ
อืม
อืม
อืม เฟิร์นรู้สึกว่าแบบ
แล้วรอพร้อมไปกี่ปีคะ?
เฟิร์นรอพร้อมมาปี
สอ
สองปีเนาะ
สองปี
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 ใช่ค่ะ
สอง ปีจนแบบไม่ได้แล้ว เราต้องหาเงินแล้ว
อืม แต่ใน สอง ปีนั้นฟรอยด์ทำงานอยู่เปล่าคะ หรือก็ออกมาแล้ว?
ฟอย
ฟอยว่าน่าจะแบบปีหนึ่ง ปีหนึ่ง ระหว่างที่ hold สอง ปีอะค่ะ ไปทำงานอยู่ปีหนึ่งแล้วก็อีกปีหนึ่งใช่
อ๋อ แล้วก็ออกมาเตรียมจะช่วยเจเจ้
ใช่ เตรียมจะช่วยเจเจด้วย แล้วก็แบบ
<chuckles>
เอ่อ เรียนรู้งานที่บ้านด้วยเหมือนที่บ้านทำธุรกิจกล่อง
อ๋อ
ก็โอเค เรียนรู้ไปพร้อมกันเลย
อื
ใช่
ม แล้วพอ พอรอพร้อมแล้วอะไรที่ทำให้เฟิร์นตัดสินใจว่าแบบจะเปิดแล้ววันนี้
จำได้เลยวันนั้นคือวันเกิดปะป๊า
ใช่
อืม
เออ เราก็แบบบอกฟอยว่า เอาวันนี้แหละ คือเราแบบ คือเฟิร์นก็
คือแค่ต้องเซตวันขึ้นมาใช่ไหม?
ใช่คือเราต้องเหมือน
ใช่ค่ะ
อืม
pick pick up วันขึ้นมาวันหนึ่งว่า โอเค เราต้องเลือกวันนี้แหละ
อืม
จะมีอะไรไม่พร้อมก็ตามแต่เราต้องเปิดวันนี้แล้ว
อืม
อะไรอย่างเงี้ย
ก็คือไม่พร้อมเลยสัก
อืม
เออใช่
อย่างเลยค่ะวันนั้น
วันที่เปิดมีพนักงานกี่คนคะ?
ไม่มี
มี สอง คน
สอง คน
<laughs> ใช่ คือทำกันเองทุกอย่างแบบทุกอย่างจริง
เนาะ อืม
ๆ อะ เฟิร์นจำได้เลยว่าแบบสมมุติฟอยดูเรื่องแบบเครื่องดื่มแบบกาแฟ
อืม
อะไรอย่างเงี้ย เฟิร์นก็คืออยู่ข้างบนทำพายอยู่
อืม
อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็แบบอ้าว
อืม
มีปัญหาลงมาวิ่งข้างล่าง อ้าว พายไม่พอ อะไรอย่างเงี้ย คือแบบวุ่นวายมากเพราะว่าเราแบบเรายัง
อืม ทำกันเอง
ใช่ เหมือนตอนนั้น
ทำกันเอง
อืม
ไม่มี ไม่มีความรู้เรื่องนี้ หมายถึงว่าไม่มีความรู้เรื่องการเปิดร้าน ไม่มีความรู้เรื่องการจัดการร้านเลย
อืม
ใช่
ใช่ค่ะ
แล้วช่วงแรกมันก็ยังพอรันไปได้ใช่ไหม?
ก็เริ่มเริ่มจากศูนย์
ใช่ โอ้โฮตอนนั้นมันไม่มีคนเข้าร้านเราเลยเนาะ
ช่วง ใช่ จำได้ว่ามีวันหนึ่งขายแบบลาเตได้แก้
<chuckles>
แก้ว แก้วเดียว
แก้วเดียว
อื
อย่างงั้นน่ะค่ะ
ใช่
ม
พายเหลือเต็มตู้เลย
ๆ
ก็ ก็เครียด ก็
ใช่
มันประมาณกี่เดือนที่เป็นแบบนี้?
เครียด
มันประมาณ สาม สี่ ห้า เดือน ประมาณนี้ไหม
อืม
อืม
ได้
อะตีว่า ห้า เดือน
ตีว่าประมาณ ห้าเดือนแล้วกัน
อืมที่แบบออร์เดอร์น้อยมาก
อาใช่
แล้วระหว่างนั้นนี่คือคุยกันแบบดูแลตัวเองยังไง คือถ้ารู้สึกว่ามัน drain เนาะ ว่าแบบการที่ไม่มีลูกค้า
โอ๊ยเฟิร์นว่าใช่
แล้วเราแบบอบขนมแบบอย่างตั้งใจ แล้วแบบมันขายไม่ออก อะไรเงี้ย
ใช่ ๆ ๆ เหมือนตอนนั้นเฟิร์นรู้สึกว่า
อืม อืม
สำหรับเฟิร์นคือเราคิดอยู่แต่ในหัวตลอดเวลาเลยนะว่าแบบเราจะทำยังไงให้
อืม
business เนี้ยมันไปได้ อะไรอย่างเงี้ย เฟิร์นไม่รู้ว่าฟอยคิดเหมือนกันหรือเปล่า
อืม
คิด ก็ ก็ใช่ เพราะว่าเหมือนแบบฟอย ฟอยต้องเป็นคนดูเรื่อง marketing ด้วย
อืม
ว่าแบบจะต้องทำยังไงให้มันไปได้ อะไรเงี้ย
อืม
ก็เลยแบบพยายามคิดหาว่ามันมีทางไหนได้บ้าง อะไรเงี้ยค่ะ
อืม
ก็เลยตอนนั้นนึกถึงแบบคุณบิมกับเพื่อนพี่เฟิร์น
อืม ก็คือชวนเขามาเหรอ
อืม
หรือยังไง?
ใช่ เหมือน เหมือนตอนนั้นก็จะมีเพจ Bon Appétit เนาะที่เป็นของ
ค่ะ
เอ่อ คุณน้อง
น้อง ๆ
ๆ ใช่
ใช่ ต้องขอบคุณน้อง ๆ เลยนะ เพราะว่าทำคอนเน็กต์
ใช่ ขอบคุณนะคะ <chuckles> ใช่
เราให้รู้จักกันอืม
เหมือนตอนนั้นเหมือน
ใช่
เหมือนตอนนั้นคุณหน่อง ๆ ก็เหมือน ทักเฟิร์นมาแล้วก็แบบว่า
อืม
ถ้าจะทำคอนเทนต์แบบประมาณว่าเข้ามาแบบอัดการทำพายตั้งแต่ต้น อะไรอย่างเงี้ย มันอาจจะดูแบบ
อืม
อิมแพ็ก ทำให้คนสนใจ อะไรอย่างเงี้ย
อืม
ก็จริง ๆ ตอนนั้นเหมือนร้านแตกไปร้านที่ครั้งแรกก็คือ
รอบแรกที่ทำให้ร้านแตก
รอบแรก
ก็คือน้อง
ใช่
ๆ มา
ใช่
ใช
รีวิว
ๆ เหมือนคนที่มาก็จะ
่
อืม
บอกเลยนะว่าแบบมาจากเพจนี้ค่ะอะไรอย่างเงี้ย
ใช่
อืม
ใช่
อุ๊ย แต่ แต่ตอนแรก ๆ อะ ฟอยว่าอาจจะเป็นเพราะว่าฟอยกับพี่เฟิร์นมีเพื่อน ใช่ไหมคะแล้วก็แบบเพื่อนจะช่วยซัปพอร์ต
อืม
อืม
เพื่อนช่วยลง ก็
ใช่
ใช่
คนเห็นประมาณหนึ่ง
ช่วยลงช่วยม
เพื่อน
แล้ว
า
ใช่ ๆ เพื่อนช่วยลง
อืม
เพื่อนมาที่ร้านช่วยอุดหนุน
ใช่
อะไรอย่างเงี้ย คือตอนนั้นเราก็รู้เลยว่าแบบ
อืม
เฮ้ย เรามีแบบเพื่อนรายล้อมที่ดี อะไรอย่างเงี้ยแบบ
อื
อืม
ครอบครัวมี
ม
ใช่แบบเพื่อนบางคนก็คือขึ้นมาช่วยทำขนมเลย
แบบ
อื
ใช่
เพราะว่าทำไม่ทัน
ม
ใช่ๆ
อันนี้หมายถึงช่วยทำขนมตอนที่ร้านแตกไปแล้วใช่ไหมคะ หรือว่า
อันนี้คือตอนแรก
อ๋อ
ๆเลยใ
อ๋อ ตอนแรก
แรก ๆ
ช่
อื
แรก ๆ ค่ะ
แต่พอตอนร้านแตกตอนนั้น
ม
ตอนนั้นพอ พอเราทำมาได้สักพักหนึ่ง เราก็เริ่มเทรนพนักงานขึ้นมาแหละ
อืม
เออ เราก็เริ่มสอนแบบอะไรที่
อืม
เอ่อ เป็นงานแบบ routine งาน repeat อะไรอย่างเงี้ย เราก็เริ่มสอนเขาแหละ
อืม
ใช่ค่ะ
อืม
อืม
แต่ว่ามีร้านแตกรอบ สอง ด้วยใช่ไหมคะ?
ใช่ ร้านแตกรอบ สอง คือต้องขอบคุณคุณบิมเช่นกัน <chuckles> คือคุณบิมอะ
<laughs>
คือเขาหมายถึงว่าเป็นแบบรีวิวอาหาร อะไรอย่างงี้อยู่แล้ว
อืมใช่
อะไรเงี้ย
โดยเฉพาะ
โดยเฉพาะแล้วเราแล้วเราก็รู้สึกว่าเหมือนคุณบิมรีวิวด้วยแบบเหมือน
อืม กินจริง
กิน
เออกิน
ๆ
จริง ๆ อะไรอย่างเงี้ย
จริง ๆ
อืม
แล้วเขาก็ถ้าชอบก็คือบอกว่าชอบ คือจริงใจพูดอย่างงี้ดีกว่า เฟิร์นคิดว่านะ
อืม
อืม
ใช่ เสร็จแล้วก็เลยกลายเป็นว่าเขามีฐานแฟนคลับเยอะ
แฟนคลับ
แล้วก็เลยเหมือน
อืมที่กินด้วยอืม
ที่กิน ใช่ๆ ๆ
ตามมาเยอะมากจริง
ก็เลยเหมือน
ๆ
เยอะมาก
อา ไหนลองรีวิวของข้างหน้าหน่อยก็ได้ค่ะ น้อง ๆ น่าจะชอบอันนี้ใช่ไหมพายพายแอปเปิล
ใช่ๆ น้อง น้อง ๆ ชอบพายแอปเปิลมาก
คือจะเห็นว่ารูปทรงเนี่ยมันจะแบบ มันจะไม่เหมือนร้านอื่นอะ สำหรับช่าคือพอช่าเห็นขนม Goutes อะ ช่ารู้สึกว่ามันมีลายเซ็นของบางอย่างอยู่ที่มันแบบไม่เหมือนคนอื่น
อืม
คือบางทีเวลาเราไปรีวิวมาเยอะๆอะ เราก็จะรู้ว่าเฮ้ยเจ้านี้ทำแบบนี้ก่อน แต่เฮ้ยมันเหมือนต่างประเทศว่ะ อะไรอย่างเงี้ย
อืม
แต่ว่าพอมาเจอของ Goutes อะ ช่ารู้สึกว่ามันมีความใหม่ มันมีจริตที่มันใช่อ่ะเออ
แปลก ๆ ใช่ไหมคะ <chuckles>
มันแบบมันลงตัวอะ ก็อยากให้เล่าหน่อยค่ะ
อืม
อืม
เฟิร์นอะรู้สึกว่าจริง ๆ เฟิร์นต้องขอบคุณฟอย เพราะว่าฟอยอะเหมือนแบบด้วยความที่เขาเหมือนแบบ
อืม
เขาเรียกว่าอะไร เป็น Product Designer เนาะเขาก็จะคิด
ใช่
อืม
อะไรที่มันต่าง ๆ แบบอย่างเฟิร์นอย่างเงี้ย
อืม
ให้เฟิร์นออกแบบอย่างฟอยอย่างเงี้ย เฟิร์นก็ทำไม่ได้ เพราะว่าเรารู้ว่าเราทำแบบไหนได้บ้าง
อืม อืม
อะไรอย่างเงี้ย แต่พอเขาออกแบบแบบที่เขาไม่มีข้อจำกัด
อืม
ใช่ เหมือนฟอยแบบอาจจะด้วยความที่เคยออกแบบ product มา
อืม
ก็เลยออกแบบแบบ object อะไรเงี้ยได้อะไรเงี้ยค่ะ
อืม
แล้วก็เหมือนแบบเค้กมันก็ต้องมีฟังก์ชันของมัน ถ้ามองในแง่
ใช่
product อะไรเงี้ย เรื่องการขนส่ง
ใช่ อืม
เรื่องการแบบการทำ การประกอบขึ้นมาอะไรเงี้ย ก็เลยมองว่ามันเป็น
อืม
product ชิ้นหนึ่งเวลาที่จะออกแบบ
อืม
อืม
แล้วออกแบบนี่ทำไงคะ คือฟอยออกแบบก่อน แล้วค่อยส่งมาให้เฟิร์นตีสูตร หรือมันเป็นยังไง
มันจะเริ่มจากที่ว่าเราจะคุยกันก่อนว่าเราจะทำอะไรจะทำเมนู
อืม
ใช่
ไหน อะไรอย่างเงี้ย
อืม
แบบเป็นเค้ก เป็นพาย อะไรอย่างเงี้ยค่ะ อืม
ใช่ แล้วหลังจากนั้นพอเฟิร์นได้เมนูมาเสร็จปุ๊บ
อืม
เฟิร์นก็จะไปคุยกับฟอย เออว่าแบบ
อืม
เออ มันให้ฟอยไปแบบ
อืม
ออกแบบรูปร่างหน้าตามานะ อะไรอย่างเงี้ย แล้วระหว่างที่ฟอย
อืม
work out เรื่องนี้ เฟิร์นตัวเฟิร์นเองก็คือ
ทำสูตรด้วย
ทำสูตร เออ ทำรสชาติ
ใช่
อะไรอย่างเงี้ย
อืม แล้วคิดว่าขนมที่เด่นที่สุดของร้านคืออะไรคะ
เพราะว่าถ้าเป็นตัวเค้กอะ เพราะว่าตัวนี้จะแบบ
อืมขอขอชื่อหน่อยค่ะ
จะค่อนข้าง
ขอชื่อ
Truffle Cake ค่ะ
Truffle Cake อืม
ใช่จริง ๆ ชื่อ Truffle อันนี้ก็เป็นคนแบบคิดขึ้นมา
อืม
กันใหม่ เพราะว่าจริง ๆ แล้วมันไม่มีศัพท์คำนี้ แต่แค่แบบ
ใช่ๆยังไม่เคยได้ยิน
ใช่เหมือนแบบเอาแป้งพัฟมาบวกกับ
ใช่ๆ
Waffle
อืม
ที่เป็นแบบวิธีการทำที่เป็นการทับ อย่างเงี้ยค่ะ
อืม ตอนแรกแวบแรกคิดว่า mille-feuille
ใช่ แต่ทีเนี้ยจริง ๆ อะมันก็คือ เบส มันก็คือเป็นแป้งพัฟเนาะ
อืม
มันก็คือจริง ๆมันคือ mille-feuille นั่นแหละ แต่แค่เรามาแบบปรับเปลี่ยนรูปร่างหน้าตาใหม่ด้วยแล้ว
อืม
แล้วก็วิธีการ
ก็วิธีการทำ
อืม
ทำอืม
ใช่
อืม
ใช่
เด็ดสุดก็จะเป็นตัวนี้
อืม
ที่คนสั่งเป็นเบิร์ทเดย์
ใช่ตอนตอนนี้
ใช
ใช่
เค้กเยอะๆ ก็คือตัวนี้นะคะ
่
ๆใช่
Mass <chuckles>
ใช่ แล้วก็อีกตัวหนึ่งจริง ๆ เอ่อ อีกตัวหนึ่งที่ร้านขายดีที่สุดเป็น Signature Pie ก็จะเป็นพายแอปเปิล
อืม Pineapple ที่หน้าตาไม่ค่อยเหมือนใคร
ที่หน้าตา inspire มาจาก
ใช่จะแบบ
Baguette
ใช่ จริง ๆ มาจาก Baguette แล้วก็เหมือนวิธีการกินมันน่าจะง่ายอะค่ะ
อืม
แบบค่อย ๆกัดจากหัวไปก่อน
อืม
แล้วก็ลง ๆ ไปเรื่อย
อืม
ๆ ตอนแรกอาจจะได้แค่แป้งก่อน แล้วก็แบบตรงกลางจะได้แป้งกั้
มีไส
บไส้ แล้วก็จบด้วยแป้งอีกทีหนึ่ง
อืม
อะไร
ใช่ๆ
อืม สายแป้งต้องมาโดนนะคะ
สายแป้ง ใช่ค่ะ แล้วก็พายร้าน ร้านเราเนี่ยข้างล่างอะจะมีน้ำตาลคาราเมลด้วย
อืม อื
ใช่ดังนั้น
อืม
ม
มันก็เลยจะมีหลายแบบ texture ในแบบคำเดียว
อืม
อะไรประมาณ
ถ่ายจบต้อง eat แล้วค่ะ
แน่นอนเลยค่ะ <chuckles> ร้านอยู่ราชพฤกษ์ค่ะ
ร้านอยู่แถวไหนนะคะ
เป็นซอยจรัญ
อืม
สิบสาม ค่ะ
อืม ใครอยู่แถวนั้นก็กดสั่งจริงๆน่าจะง่ายนะคะ เพราะว่าเขา
ได้ค่ะ ตอนนี้
ได้พัฒนา product มาจนแบบมันส่งง่ายแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่ค่ะ ก็ใน
ใช่
อืม
เอ่อ ออนไลน์ดิลิเวอรีกดได้เลย
อืม แล้วอยากให้เฟิร์นลองสรุปนิดนึงค่ะว่าจริงๆกว่าจะมาถึงจุดนี้ได้เคยคิดไหมว่าจะมาถึงจุดเนี้ย อยากให้สรุปแบบสามอย่างก็ได้ที่คิดว่าคนอื่นจะเอาไปใช้ต่อได้อะ ทำ ที่ทำให้เฟิร์นมาถึงจุดนี้ อืม
ข้อแรกที่เฟิร์นรู้สึกว่าสำคัญคือเหมือนเราอะ ตัวเฟิร์นเองอะ ทุกวันเนี่ยก็ไม่ได้คิดว่าตัวเอง success นะ หมายถึงว่า
อืม
การไม่ได้คิดอะ เฟิร์นรู้สึกว่าทำให้เราอะไม่หยุด ใช่พอเราไม่ได้รู้สึกว่าเราประสบความสำเร็จ
อืม
เราจะพยายามต่อไปเรื่อยๆ
ไปเรื่อยๆ
ฟอย ฟอยมองอย่างหนึ่งว่า เหมือนเราต้องคอยหาแบบ material ที่จะเติมให้ตัวเราด้วยเช่นกัน เพื่อที่จะให้มันแบบ
อืม มีไฟอยู่ตลอดเวลา
ใช่มีไฟอยู่ตลอดเวลา อะไรอย่างเงี้ย ก็ถ้า
แล้วเติมยังไงคะของฟอย
ไป ไปต่างประเทศค่ะ <chuckles>
อ๋อ ก็คือได้ไปเที่ยวได้ไปเห็น
ใช่ค่ะ
อืม
เทรนด์ใหม่ๆ
ใช่
ใช่ได้ไปเห็นของใหม่
ใช่ไหมอืม
ๆ
อืม
ได้แบบ ได้ไปหยิบ ได้ไปจับ ได้ไปเห็นของจริง ๆ เพราะแบบสุดท้ายแล้วดูใน Social Media เออ
Pinterest <chuckles>
อะไรอย่างเงี้ย มันก็ไม่เหมือนไปเจอของจริงอยู่ดีอะค่ะ
อืม
แล้วก็เฟิร์นว่า key หลักอีกอย่างหนึ่งที่สำคัญสำหรับเฟิร์นคือแบบการลองทำอะไรใหม่ๆ หมายถึงว่าจะเห็นว่าขนมร้านเฟิร์นจะแบบหน้าตามันจะแปลกๆ
อืม
แบบเฟิร์นพยายามไม่แบบไปเลียนแบบไม่ซ้ำไป
อืม ไม่ซ้ำ
copy paste
อืม อืม
ใคร แต่ว่าพยายามคิดขึ้นมาใหม่อะไรเงี้ย แต่มันก็จะยากช่วงแรกๆอะไรเงี้ย เออ แต่เฟิร์นรู้สึกว่าเอออันเนี้ยเป็น
อืม
key แบบที่เฟิร์นบอกตัวเองตลอดเลยว่าแบบ
อืม
เออเราต้องรังสรรค์แบบสร้างสรรค์อะไรขึ้นมาใหม่ๆ
อืม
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 แต่สุดท้ายช่วงน่าจะจบด้วยที่เรื่องรสชาติด้วยแหละเนอะ ต่อให้หน้าตามันจะสวยขนาดไหนอะ แต่ว่ารสชาติมันต้อง
ใช่
ใช่
มันต้องแบบอร่อยด้วย
ใช่ๆ แต่ว่ามันก็ค่อนข้างปัจเจกมากๆเลยนะเฟิร์นว่าเรื่องรสชาติ
อืม ปัจเจกปัจเจกอืม
ใช่
รู้สึกว่าแบบหน้าตาอาจจะทำให้
ใช่
โอเค คนกล้าสั่งครั้งแรก แต่ถ้าเขาอยากสั่งครั้ง
อืม
สอง อะ คือเรื่องรสชาติแล้ว
Repeat
ใช่ค่ะ
อืม
แล้วก็คุณภาพเนาะ อืมเฟิร์น
อืม
เฟิร์นว่าขนมอย่างหนึ่งที่โกหกกันไม่ได้คือวัตถุดิบ
อืมจริง
คือใช่
คือเวลากินแล้วรับรู้รสเนย กลิ่นเนย
ใช่ใช่ค่ะใช่
อะไรเงี้ยมันจะรู้เลยว่ามันแบบ มันใช่ที่เราชอบไหม อะไรอย่างเงี้ย
ใช่ใช่ค่ะใช่
เออ พูดอย่างงี้ดีกว่า <chuckles> เดี๋ยว
<laughs>
drama <chuckles> ก็ปกติธรรมเนียมช่องชาจะถามเนอะว่าแต่ละคนมีฝันอะไรบ้าง ก็เลยอยากถามเฟิร์นกับฟอยวันนี้ว่าแบบมีฝันอะไรบ้าง แต่จริงๆของเฟิร์นชอบขอเดาว่าความฝันก็คือการได้ทำขนมทุกวันไหมคะ
เฟิร์นว่าตอนนี้ฝันของเฟิร์นอะมันเปลี่ยนไป
โอเค หลังจากได้ทำมาทุกวันแล้ว
จากจาก หลังจากได้ทำทุกวันแล้วอะไรอย่างเงี้ย แต่ฝันของเฟิร์นยังเป็นการทำได้ทำขนมอะไรที่มันแปลกใหม่พูดอย่างนี้ดีกว่า
อื ม
เฟิร์นว่ายังเป็นแบบนั้นอยู่ค่ะ
อืม
ใช่ ส่วนฟอย
ถ้า ถ้าเป็นฝันของฟอยตอนนี้น่าจะเป็นการแบบการทำ packaging ให้มันจึ้งกว่านี้
อื
อืม แบบ
ม
เหมือนอยากให้ เหมือนฟอยอยากเห็นร้านตัวเองแบบ สมมุติฟอยใช้สีเขียวเป็นสีแบรนด์อย่างงี้ใช่ไหมคะ
อืม
ฟอยอยากให้คนเห็น เห็นแค่สีก็จำได้แล้วว่า
อืม
อันเนี้ยเป็นของร้านอะไร
ลูกค้าต้องเป๊ะโทนมากเลยนะคะ
<chuckles> แบบเห็นเห็นดีไซน์อย่างงี้ของร้านนี้หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
จริง
อืม
เออที่แบบ
แต่สำหรับชาการดีไซน์คือเห็นแล้วนะคะ โดยเฉพาะแบบ Dark Beer อะไรเงี้ย ประทับใจมาก
<chuckles>
ใช่
ใช่ขอบคุณ
อืม
มันเป็นแบบงานศิลปะเนอะอืม
ค่ะ ใช
อืม
่
โอเค
ดี
ก่อนจบอยากให้ฝากร้านแล้วกัน ขอสปอยล์นิดนึงว่าจริงๆ
โอเคค่ะ
Goutes จะมีสาขาสองแล้วนะคะทุกคน
ใช่ค่ะ <chuckles>
อยู่แถวไหนคะ
อยู่แถว ๆ ทรงวาดค่ะ
เออ ฮิปมาก
<chuckles>
<chuckles>
กำลัง Mass เลย
อ่ะขายร้านนิดนึงค่ะ
กำลังมากำลังมา
อยู่แถวไหนของทรงวาด
ก็ ก็คือร้านจะไม่ได้อยู่เส้น Main ของทรงวาด แต่ว่าจะอยู่ใกล้ ๆ กับซาลาเปากู่หลงเปาใช่อยู่ในซอยมัสยิดใช่ค่ะ
กู่หลงเปาค่ะในซอยมัสยิดอืม
อืม
แล้วก็ปัจจุบันร้านก็คืออยู่ เอ่อ ถนนจรัญ สิบสาม อยู่ไม่ไกลจากราชพฤกษ์ค่ะ ก็
อืม
สามารถเข้าไปลองชิมทานขนมได้นะคะ
ค่ะ ก็ร้านจะอยู่ในหมู่บ้านเนอะ จะได้ไม่ตกใจว่าจะอยู่ในโครงการค่ะ
ใช่ๆอยู่ในโครงการใช่ค่ะ
ต้องขับเข้าไปก่อนนิดเดียว
ใช่ๆใช่ค่ะ ต้องผ่านป้อมยามไป
อืม
ลูกค้าจะงง ๆ นิดหนึ่งว่าแบบ เฮ้ย อยู่ในนี้แน่เหรอ อะไรอย่างเงี้ย
อืม
ก่อนจบอยากแบบว่าขายอ่ะ คือขนมมันจะสวยมากจริง อยากให้ทุกคนเห็นดักเบียร์ตัวที่เป็นอันใหญ่ สามชิ้น คือถ้าคนที่เป็นโอ
อ๋อ
ซี ดี อ่ะ จะต้องถูกใจขนม เพราะว่ามันเป๊ะมาก
ฟอยเป็นคนออกแบบเลยใช่
มันเป๊ะมากค่ะทุกคน
มันจะดู minimal
ไปเปิดรูปดูนะคะ Goutes สะกดไงคะ
<chuckles> เป็นตัว G ค่ะ O U T T E S ใช่ค่ะ
E S อ่านว่า Goutes นะคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
มันแปลว่า to taste ค่ะ
To taste โอเค ก็อย่าลืมไปลอง
ใช่ ได้เลยค่ะ
แล้วก็วันนี้จริงๆเชื่อว่าเรื่องของเฟิร์นกับฟอยนะมันคง inspire คนหลายคน คือชารู้สึกว่าการทำร้านมันไม่ง่ายเนอะ ยิ่งโดยเฉพาะเปิดมาแล้วไม่มีลูกค้า ห้า เดือนอะ คือบางคนอาจจะแบบปิดไปแล้วหรือเปล่า
อืม
ถ้าสู้ไม่พ่อ
ใช
แต่เนี่ยวันหนึ่งที่แบบเฟิร์นกับฟอย push ตัวเองจนมันมีคนมารีวิวอะ เราหาทางพัฒนาตัวเองแล้วเราก็หาทางออกอะไรเงี้ย สุดท้ายอะกลายเป็นว่าเค้ก mass มากอะ คือถ้าห้า
อือฮึ
เดือนที่แล้วห้า
ขอบคุณค่ะ
เดือนแรกแบบสองคนนี้เลือกที่จะปิดร้านหรือว่าแบบถอดใจอะ มันคงไม่มีวันที่แบบพวกเราจะได้กินเค้กอร่อยๆวันเกิดอ่ะ
<chuckles>
เออ ก็ขอให้ เอ่อ เฟิร์นกับฟอยเนี่ยแบบเป็นแรงบันดาลใจไปให้คนอื่นเหมือนกันเนอะ ที่กำลังทำร้านอยู่
อาได้
แล้วก็แบบมีวันที่ท้ออยากให้มองไปถึงวันที่เราจะ mass นะคะ <chuckles>
<chuckles> เรายังเรา
mass ในกลุ่มแบบ
Mass แล้วเหรอ?
mass ในกลุ่มเล็กๆก็ได้
<laughs>
mass ในแบบแค่ให้คนชอบของเราอะ ชาเชื่อว่าแบบเออคนทำมันก็ดีใจแล้วแหละอืม
ใช่ๆๆ
เนอะ โอเคก็วันนี้ขอบคุณสองคนมากเลยนะคะมาคุยกัน
ประมาณนั้น ขอบคุณเช่นกันนะคะ
แล้วก็ขอฝากรายการนะคะ
ดีใจที่ได้มา
What a Dream Come True ค่ะ มาทุกวันพุธช่อง Everyday Podcast ค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะ